สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับสูตรชงเครื่องดื่มในวันนี้นะครับเป็นเมนูที่ขายดีมากๆครับแล้วก็ทำไม่ยากเลยนะเพียงแต่ว่าเราควรจะรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีอยู่สามารถนำมาทำได้หลากหลายรูปแบบครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำกันครับ สำหรับเมนูในวันนี้ก็คือเมนู matcha latte นะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้ตัว matcha green tea ของชาตรามือนะครับเป็นสูตรแบบ original เลยนะครับรสชาติก็จะเข้มข้นเลยนะเป็นมัทฉะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเป็นตัวมัทฉะที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับก็จะมีถุงสีเขียวแบบนี้แล้วก็เป็นถุงสีขาวนะครับถุงสีขาวจะเป็นสูตรสองก็สามารถนำไปประยุกต์ทำเป็นเมนูอื่นๆหรือว่านำไปใช้กับเบเกอรี่ก็ได้ครับแต่ถ้าใครอยากได้แบบเข้มข้นจริงๆก็แนะนำสูตรนี้เลยครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะครับสูตรของการทำมัทฉะเนี่ยผมเคยทำคลิปไปเมื่อหลายปีก่อนมากๆแล้วนะครับซึ่งสูตรนั้นจะเป็นการชงแบบใช้น้ำร้อนนะครับเพื่อเสิร์ฟแบบแยกชั้นหรือว่าเป็น layer นั่นเองครับแต่ว่าสูตรในวันนี้จะเป็นสูตรที่ผมมักจะแนะนำให้กับหลายๆคนหลายๆคาเฟ่ได้ลองทำกันนะเพราะว่ามันจะได้ความเข้มข้นค่อนข้างมากแล้วก็ลดความขมความฝาดของชาไปได้เยอะพอสมควรเลยครับก็คือการนำชามาตีผสมกับนมครับซึ่งลักษณะการทำแบบนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นแบบโควิสหรือว่าการนำมาตีเย็นผสมกับนมที่คาเฟ่มัทฉะหลายๆแห่งเขาทำกันนะครับก็จะทำให้มัทฉะมีความกลมกล่อมแล้วก็ละมุนมากขึ้นครับและเวลาที่เราดื่มเมนูนี้นะครับก็ไม่ต้องมาคนผสมแล้วก็ทำให้เราได้รสชาติที่สม่ำเสมอแล้วก็กลมกล่อมอร่อยทั้งแก้วเลยครับซึ่งสูตรในวันนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำเป็นทั้งสองขนาดเลยนะเอาใจพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านหรือว่าคาเฟ่ที่ใช้แก้วทั้งสองขนาดนี้ก็คือสิบหกออนซ์แล้วก็ยี่สิบสองออนซ์ครับและก่อนที่จะไปดูสูตรในการชงนะครับผมแนะนำเรื่องของอุปกรณ์เพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วกันนะครับซึ่งปกติเวลาเราทำมัทฉะนะครับเรามักจะใช้ตัวแปรงไม้ไผ่นะครับหรือว่าถ้าใครมีที่เป็นวัสดุเป็นอะคริลิกหรือว่าคล้ายๆพลาสติกแบบนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่ความถนัดของเราเลยซึ่งถ้าใช้แปรงตีมัทฉะก็จะทำให้มัทฉะแตกตัวได้ดีครับเพราะว่ามัทฉะก็คือใบชาที่นำมาบดละเอียดนะครับซึ่งเราไม่สามารถละลายได้นะครับเราจะไม่ใช้คำว่าละลายนะเราใช้คำว่าแตกตัวครับเวลาที่เราใช้แปรงแบบนี้มัทฉะก็จะแตกตัวได้ดีครับก็นำมาตีในถ้วยนี้ได้เลยครับหรือว่าถ้าใครที่เปิดร้านน้ำแล้วมีเจ้าตัวนี้นะครับตัวที่ตีฟองนมแบบไฟฟ้าหรือว่าแบบใส่ถ่านแบบนี้นะครับก็สามารถนำมาใช้ได้ก็จะทำให้มัทฉะแตกตัวได้ดีเช่นเดียวกันแล้วก็สะดวกครับ อย่างนี้นะนี่นะครับ ถ้าสำหรับมัทฉะนะครับ ผมชอบใช้แบบใส่ถ่านแบบนี้นะครับ เพราะว่ากำลังเขาจะไม่แรงมากครับ การตีมัทฉะเนี่ยเราก็ต้องละเมียดแล้วก็ใช้ระยะเวลากับเขานิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆตีไปแบบช้าๆ แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องตีแบบไฟฟ้าที่กำลังแรงสูงนะครับ มันจะทำให้รสชาติของมัทฉะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะแตกตัวได้รวดเร็วสะดวกสบาย แต่ว่ารสชาติที่ออกมาจะไม่ค่อยนุ่มละมุนเท่าที่ควรครับ และนี่ก็คือเทคนิคที่แนะนำกันครับ และเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูสูตรในการชงทั้งสองขนาดเลยครับ ไปกันครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์กันก่อนนะครับ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ประมาณ หก กรัมนะครับ หรือว่าใช้ช้อนแบบนี้ก็ตักแบบพูนๆนะครับ ประมาณ สอง ช้อนครับ ถ้าใครชอบชาเข้มๆก็สามารถเพิ่มได้นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกครับ สูตรนี้เราจะไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ เราจะใช้นมสดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ครับ ค่อยๆเทนมใส่ถ้วยทีละนิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้แปรงตีมัทฉะตีได้เลยครับพอเห็นว่ามัทฉะเริ่มแตกตัวแล้วสีเริ่มเปลี่ยนนะครับ เราก็หยอดนมเพิ่มลงไปแล้วก็ตีต่อได้เลยครับ ใส่นมไปทีละนิดทีละนิด อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่อร่อยชัวร์ครับ ซึ่งการทำแบบนี้ก็จะได้ความนุ่มละมุนความหอม แล้วก็ความกลมกล่อมของมัทฉะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบความหอมมันก็สามารถใส่นมผสมหรือว่านมข้นจืดเพิ่มเข้าไปได้ครับ เติมความหวานลงไปเล็กน้อยด้วยน้ำเชื่อมประมาณ สิบมิลลิลิตร หรือว่าถ้าชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้ครับ คนน้ำเชื่อมให้ละลายเพียงเท่านี้ชาเขียว matcha latte ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ทีนี้มาดูสูตรสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะครับ matcha green tea ลาเต้อยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนครึ่งนะครับ หรือว่า แปด กรัมนั่นเองครับ ในสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นี้ผมจะใช้วิธีที่แตกต่างโดยใช้ที่ตีฟองนมไฟฟ้าแบบใส่ถ่านนะครับ เพราะว่ารอบในการหมุนจะไม่สูงมากนัก ทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็ได้ชาที่รสชาติดีด้วยครับ สูตรสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราจะใช้นมสดที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ ทำขั้นตอนเหมือนแก้ว สิบหก ออนซ์ได้เลยครับ คือค่อยๆหยอดนมลงไปแล้วก็ค่อยๆตีช้าๆจนชาเขียวมัทฉะแตกตัวได้ดีครับ ส่วนความหวานสำหรับสูตรนี้เราก็จะใช้ไซรัปอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับ เห็นไหมครับว่าใช้วัตถุดิบไม่เยอะเลย แล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากครับ matcha green tea ลาเต้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เห็นไหมครับว่าเป็นเมนูเครื่องดื่มที่ทำได้ง่ายๆมากเลยครับแค่วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างครับแล้วก็ขั้นตอนการทำที่ง่ายมาก ซึ่งเพื่อนๆก็เห็นเทคนิคกันไปแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ที่เรามีในบาร์สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับจะเป็นไม้ไผ่ตีชาหรือว่าจะเป็นที่ตีฟองนมไฟฟ้าก็นำมาทำได้เช่นเดียวกันครับแค่เรารู้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับส่วนผลิตภัณฑ์ชาเขียวมัทฉะตรามือนะครับก็อย่างที่บอกไปครับมีความเป็นธรรมชาติของมัทฉะค่อนข้างสูงครับสูตรนี้เมนูนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าก็มักจะไม่ค่อยปรุงแต่งมากนักนะครับถ้าเป็นมัทฉะแบบนี้หรือว่าเพื่อนๆจะเติมความหอมความมันเข้าไปในนมเพิ่มเติมก็ได้นะครับเช่นในส่วนผสมของนมสดเราสามารถผสมวิปปิ้งครีมหรือว่านมข้นจืดเพื่อให้มีความหอมมันมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันครับและถ้าเพื่อนๆจะนำสูตรนี้ไปทดลองทำโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของชาตรามือก็เช่นเดิมนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วจะสั่งผ่านทางเพจหรือว่าสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยหรือว่าใครจะไปหาซื้อตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่หรือเครื่องดื่มต่างๆได้นะครับก็หาซื้อไม่ยากครับสำหรับ matcha green tea ถุงนี้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆได้เห็นสูตรไปแล้วนะครับก็จะทราบว่าเราใช้ปริมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับถุงนี้ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับแต่เวลาเราใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้ประมาณ ห้าถึงหก กรัมเท่านั้นเองครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆจากชาตรามือนะครับที่นำมาเป็นตัวอย่างนำมาเป็นสูตรให้เพื่อนๆได้ไปลองชิมกันครับวันนี้อร่อยกับบอยลาไปแล้วครับสวัสดีครับ